ใจ
ตักหนา
ไปเที่ยวเพลินตา
ดีกา ใจ
เย่หน้าต่อไปนะ นี่คุณแม่
ใจดี
บอกหมี
มีไม่ได้
หมีแสน
แทนดี
ดีอะไร
ดีอะไร
ดีใจ
ดีใจ
น้อมไหว้
คุณก็
ขอบคุณค่ะ
นำไว้ขอบคุณค่ะ
หน้าต่อไปหมีช่วย
ตา
พาจูง
ก็นอนหนุน
หลบหลีก
ตัวจน
รอดพ้น
ใจ
อันใจ คุณตา
จะสูง
จึงมอบ
ไง
มีน้อย
มา
รับไว้
จะไว้
แล้วไหว้
ขอบคุณก็
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
จบแล้ว
ยังไม่จบนะนี่นี่นี่ขนมแสน
ดี
แสน
เขียนดีใจ
ขนมแสน
แสน
อร่อย
อร่อย
อร่อยเอาเอามายังไม่จบสิเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบมี
นะ
ขนมแสนอร่อย
น้อยมีน้อยอะไร
มา
หยิบมาจ่ายเงิน
แม่
แม่
ตีกะ
แม่ค้า
แม่ค้า
แม่กะ
แม่ค้าว่าไง
แม่หมูก็
แม่ค้าว่าไง
แม่หมูตู
เดี๋ยวสิมันข้ามไปเยอะเปล่า
หมูตู
เอาเอาหน้าไหนก็ได้เอาหน้านี้ก็ได้เอาหน้านี้ก็ได้อันนี้หมีกลับ นี่ อันนี้นี่หมีกลับ
ทุกคน
ถึงบ้าน
ของก้อน
เบิกบาน
ยินดี
เรื่องราว
ยินดี
เรื่องราว
ยินเรา
วันนี้
นี้
มีแสน
แทนดี
ภูมิใจ
ภูมิใจ
เออขอบคุณ
ขอบคุณดาดา
ขอบคุณ
ดา
คราใด
ใจ
คนฟัง
ใจ
มันใช้
จิม
ให้ชินเออ
จิม
จบแล้วเหรอ
จิมแท้ชิง
จบแล้ว
หมีเก็บ
ชิง เตรียมมันได้
ไม่คิด
ก็ฟัง
ส่งคืน
ก็ของ
เจ้าของ
ก็ของ
ทำไง เจ้าของทำไง เจ้าของขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
คุณดา
เออ ขอบคุณค่ะ
คุณก็
ข้างข้างหลังยังมีงงงๆนิดหน่อย
กระต่าย กระต่ายนี่กระต่ายหลง
ข้างหลังงงๆนิดหน่อย
กระต่าย หลงทาง
ตกตัง
อ้างว้าง
ก็ตี
หมีบอก
เข้าใจ
ตกให้
กระต่าย
ตะโก
ขอบคุณค่ะ
ตกคุณก็
เออ
งงงๆนิดหน่อยนะ
อ่า นี่นะนี่นะนี่
เอาพ่อไม่เปิดย้อนมาจากข้างหลังอีก
นำขนมนำขนม
ป้าฝาป้าฝา
อยากให้
เจ้าชิม
เพื่อนกิน
ชิม
อิ่มแล้ว
เดียว
ทำไง
ขอโทษ
ขอบคุณ
คุณตาย
ข้ามข้ามไปอีกเล่มละ
ขอโทษขอโทษ
อิ่มแล้วขอบคุณสิลูก
ขอบคุณดิอิ่มแล้วต้องขอบคุณ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
อืม
เอาอีกทีนะนำขนม เดี๋ยวนำขนมมาเลย
น้ำมัน
มาฝาก
ให้น้องชิม
อยากให้
น้องชิม
เพื่อนกิน
นิ่ม
จนอิ่ม อิ่มแล้วทำไง
จะบุญก็
ขอบคุณค่ะเก่ง
ยิง
โอเค
อ่า
ยังมีสับสนนิดหน่อย
อันนี้หน้านี้เรายังอ่านไม่จบเมื่อกี้นะ ขนมแสน
ดี
อร่อย
เลย
มีน้อย
จะมา
หยิบมาจ่ายเงิน
แม่กา
แม่ค้าพูดว่า ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เย่จบแล้วตบมือ
ไม่เจ็บ
ขอบคุณขอบคุณเออ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ